สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเก็บหน่อค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่หน่อแคคตัสนะคะ เป็นหน่อของพืชตระกูลยูโฟเบียค่ะ เจ้าต้นนี้มีชื่อว่า Euphorbia inconstantia นะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นไม้เป็นลำขนาดกลางนะคะ สูงขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็มีหนามทุกๆสันพูนะคะลำต้นเขาก็จะแยกเป็นกลีบหรือเรียกเป็นพูหรือเรียกเป็นเนี่ยค่ะตามที่ภาพเห็นนะคะ แบ่งออกเป็นประมาณสัก 5-8 พู ลำต้นสูงได้ประมาณ 1-3 ฟุตเลยนะคะ เขามีดอกเล็กๆสีเหลืองๆ วันนี้ค่ะพี่มุกเอามาปลูกใส่กระถางใหญ่รวมไว้ เขาได้น้ำได้แดดเยอะค่ะ ช่วงนี้แตกหน่อกันเยอะเลย ทีนี้พี่มุกเนี่ยอยากจะให้ลำต้นหลักของเขาเนี่ยอวบใหญ่สวยงามนะคะ คือถ้าเกิดเราปล่อยเขาไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าต้นแม่เขาก็จะไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็หน่อเยอะพี่มุกก็อยากจะขยายพันธุ์เก็บเอาไว้ด้วย เพราะว่าต้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นยูโฟเบียที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ แล้วก็สวยงามมีลักษณะหนามข้างๆลำต้นของเขาเนี่ยถ้าหนามที่แก่แล้วเนี่ยเขาก็จะแข็งนะคะ วันนี้ก็จะเลยจะชวนกันมาเด็ดหน่อตัดหน่อไปด้วยกันค่ะ จะใช้คำว่าเด็ดซะทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าเจ้าต้นเนี้ยท่อน้ำเลี้ยงเขาเนี่ยค่อนข้างแข็ง บางทีเราใช้ครีมเด็ดเหมือนแคคตัสธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีน้ำยางนะคะ สีขาวข้นเลยนะคะ ยางเขาก็มีพิษระคายเคืองนิดหน่อย แล้วก็ป้องกันโดยการสวมถุงมือแล้วก็ใช้ปากคีบนะคะ ฟอร์เซปช่วยนะคะ ก็เลยชวนทุกๆคนมาเก็บไปด้วยกันค่ะ พี่มุกว่าเพลินดีนะ เวลาแบบเขามีหน่อเยอะๆแล้วก็เก็บเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ตัดเห็นไหมคะ เราจะเห็นท่อน้ำเลี้ยงเขายื่นออกมานั่นนะคะ เส้นๆนั่นน่ะคือท่อน้ำเลี้ยง เราก็ต้องตัดออก ไม่งั้นมันก็จะเป็นเส้นๆ หรือว่าอาจจะแบบเป็นแผลฉีกขาดที่ใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ พวกลำต้นแม่เขาเนี่ย เดี๋ยวพอเราเด็ดหน่อเขานะ ต้นเขาก็จะอวบใหญ่ขึ้น ช่วงแรกเห็นไหมคะว่าลำต้นข้างล่างเขาจะเล็กๆหน่อย ตอนนั้นคือขนาดที่เราเอามาปักชำ พอเราเอาลงดินแล้วปลูกกลางแจ้งปุ๊บเนี่ยหน่อเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ พวกนี้ชอบน้ำพอสมควรนะคะ แต่ว่าต้องมีรากก่อนนะคะ ถึงจะชอบน้ำนะคะ อันนี้ก็จัดเป็นพืชสายพันธุ์ยูโฟเบีย พวกยูโฟเบียก็คือพวกสายพันธุ์ยางพาราส่วนใหญ่ ยูโฟเบียจะมียาง มีน้ำยางสีขาวข้นนะคะ ชาวต่างชาติบางทีเขาก็ชอบเรียกเป็นพวก milky tree ค่ะ ก็คือพืชที่มียางสีขาวข้นเนี่ยค่ะ แต่ยางพวกนี้คือถ้าเกิดสมมติยางออกอย่างนี้เดี๋ยวพอถ้าเกิดเราเอาน้ำมาฉีดล้างเนี่ย ยางก็ออกหรือว่าโดนน้ำฝนชะล้างเนี่ยค่ะยางเขาก็จะหายไป นะคะตรงหนามตรงอะไรเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสเขาปุ๊บเนี่ยแล้วมีแบบรอยหักหรือว่าเกิดบาดแผลเล็กน้อยเนี่ยน้ำยางก็จะไหลออกมาทันที และยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนเหมือนกับต้นเขาก็แบบอวบอิ่มอะได้น้ำได้อะไรเต็มที่เงี้ยน้ำยางก็จะยิ่งมาก น้ำยางไหลต้องเรียกว่าไหลโจ๊กเลยนะคะ เราก็มาตัดหน่อกันไปเพลินๆค่ะพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็สามารถเอาไป ปักชำเป็นต้นใหม่ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง ไม้หนามที่พี่มุกค่อนข้างชอบคือเลี้ยงง่าย โตเร็วแล้วก็สวยงามตามแบบของเขานะคะเขามีดอกเล็กๆสีเหลืองๆค่ะดอกเขาก็น่ารักดีนะคะก็เพิ่งออกดอกไปเมื่อสักประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเขาจะออกดอก ตามฤดูกาลรู้สึกจะ ออกช่วงหน้าร้อนนะคะ เท่าที่สังเกตของเมืองไทยนะ ออกช่วงหน้าร้อนเป็นดอกสีเหลืองเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวพี่มุกจะขึ้นภาพที่เคย ทำคลิปแล้วให้ดูนะคะ ดอกเขาน่ารักดีค่ะเพราะดอกเขาสีเหลืองสดเลยแต่ว่าดอกเขาเล็กๆติดอยู่ตามสันภูเขาเนี่ยนะคะ คือถ้าเกิดดอกเขาแน่นๆขึ้นเต็มตรงหัวลำต้นเขาเนี่ยโอ้แต่น่ารักมาก เนี่ยค่ะเราก็เลือกขนาดสักประมาณ1 นิ้วถึง2 นิ้วความยาวของหน่อนะคะแล้วก็เด็ดอันไหนที่เล็กไปแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเวลาปักชำแล้วเนี่ยก็จะได้ขนาดพอๆกันอันนี้นี่เป็นแค่กระถางปูนสี่เหลี่ยมพี่มุกเลี้ยงไว้ตรงชายคาระเบียงบ้าน ก็จะได้แดดประมาณช่วงเช้าถึงประมาณสักบ่ายโมง นะคะ แล้วก็ส่วนถ้าฝนตกเนี่ยได้น้ำฝนเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเขาแบบอุดมสมบูรณ์นะคะได้ทั้งน้ำทั้งแดดเต็มที่หน่อเขาก็อวบอ้วน โตเร็วมากเพิ่งปักชำได้สักประมาณ ตรงนี้เหรอประมาณ 4-5 เดือนเองค่ะสูงขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งแหละนะคะก็ ใครสนใจนะคะก็แนะนำให้ปลูกไว้ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย โตเร็วแล้วก็ ไม่ยุ่งยากนะคะ ศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมีเพราะด้วยความที่น้ำยางเขาก็มีพิษนะคะพวก euphorbia ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ถือว่ามีพิษอยู่ในตัวอยู่แล้วแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะไม่ค่อยชอบนะ เนี่ยค่ะหน่อเยอะมากอะ่ะคืองอกออกมาแล้วแบบคือเราก็ไม่ค่อยได้สนใจพอเดินมาดูทีโอ้โหแน่นแล้วพอแน่นไปปุ๊บเนี่ย ต้นแม่เขาก็จะเริ่ม คือเหมือนแบบพอราก ดูดสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นแล้วพอเขามีหน่อเยอะเขาก็เอาไปเลี้ยงหน่อหมด เหมือนแบบแม่เลี้ยงลูกเนี้ยก็ให้ลูกกินก่อน <laughs> ลูกก็จะอวบอ้วนลำต้นแม่ก็เลยผอมเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราต้องการจะให้ลำต้นต้นหลักเขาเนี่ยหรือต้นแม่ เขาอ้วนเราก็ต้องตัดลูกๆเขาออกนะคะ นี่ค่ะสังเกตไหมว่าที่ตรงโคนจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยจะผอม อันนั้นน่ะคือช่วงแรกที่เราเอามาปักชำ และหลังจากที่เนี่ยเขา เจริญเติบโตอยู่ในกระถางใหญ่อันนี้ค่ะ แล้วก็ได้รับ น้ำฝนได้รับแดดเยอะ ลำต้นเขาอ้วนขึ้นแบบอ้วนเป็น2เท่าเลย ทรงเขาก็เลยจะแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวอีกสักพักพี่มุกอาจจะตัดส่วนที่คลอดน่ะ ตัดตรงส่วนคลอดเขาเนี่ยไปปักชำ เราก็จะได้เป็นต้นใหม่ที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แต่วันนี้เราแค่ตัดหน่อก่อนให้ทุกๆคน ดูกันเพลินๆนะ พี่มุกชอบมากเลยเนี่ย นั่งเด็ดหน่อเนี่ยนะ แล้วก็หลายๆท่านก็ค่อนข้างชอบบอกว่าดูแล้วเพลินดี ก็เพลินจริงๆค่ะ คนทำก็เพลินค่ะ ตัดไปคุยไปนะคะ แล้วก็ พี่มุกก็ถือว่ามีทุกๆคนเป็นเพื่อนมานั่งดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดดก็เนี่ยแดดแรงเพราะช่วงที่ทำนี่ก็ประมาณสัก 10 โมงเช้า แดดก็เข้าตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วค่ะตรงนี้ ไปจนถึงบ่ายโมงเลย เนี่ยแหละ เดี๋ยวพอเราตัดเสร็จนะ ตัวต้นแม่เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะ recover ของเขาเอง ส่วนลูกๆแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมีการล้างนิดนึง เพราะเขามีน้ำยาง คือถ้าจะไม่ล้างก็ได้ มันก็จะติดเป็นสีขาวๆ ก็อันนี้คือเพื่อความสวยงาม ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรในทางการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ ที่เราใช้กรรไกรตัดเนี่ย เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงของเขาอะ ท่ออาหารอะ ของเจ้าสายพันธุ์เนี้ยค่อนข้างแข็งแล้วก็เหนียว คือถ้าเราใช้ที่คีบบิดแล้วก็ กระชากออกมาเนี่ย มันก็สามารถดึงออกมาได้ แต่บางทีเนี่ย แผลที่ฉีกขาดอาจจะ ใหญ่เกินไป แต่ถ้าเราตัดเนี่ย เราก็จะได้ มีแผลแค่รอยต่อระหว่างหน่อใหม่กับลำต้นเขานิดเดียวนะคะ ส่วนน้ำยางที่หยดนั่นน่ะ เดี๋ยวสักพัก พอโดนน้ำฝนโดนอะไรเขาก็ ชะล้างออกหมด แล้วก็แผลขนาดนี้ก็จะไม่ได้ทำให้เกิดอาการ เน่าลำต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องไปทาพวก ดินสอพอง ปูนแดงอะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปทาก็ได้นะคะ เพราะว่าแผลค่อนข้างเล็ก แล้วก็รอยขาวๆที่เป็นน้ำยางเนี่ย เดี๋ยวน้ำฝนตกลงมาเขาก็จะชะล้างของเขาตามธรรมชาติ หรือว่าถ้าเราไม่ทันใจเราอยากจะใช้น้ำฉีดล้างก็ได้นะคะ ขาวๆคราบขาวๆก็ จะหลุดออกไปก็จะสวยงามเหมือนเดิม เราก็ เนี่ยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ เยอะค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบ ได้แดดเยอะด้วย หน่อมาเต็มเลยตรงนี้ รุมกันต้นนี้เลยผอมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกขนาดประมาณเกิน1นิ้ว ความยาวเกิน1นิ้ว เพื่อที่ว่าปักชำแล้วก็จะได้ต้นที่ไม่เล็กมากจนเกินไปนะคะ ขนาดที่พอจะปักชำแล้วไม่เสี่ยงกับการ ตายนะคะ ก็ประมาณ1นิ้วถึง2นิ้วค่ะ เนี่ยเวลาเราเลี้ยงพอเขางามๆแล้วก็ตัดเพื่อที่ว่าแผลจะได้ไม่ฉีกขาดนะคะ ใช้ที่คีบก็ปลอดภัยดีค่ะ เพราะว่าหนามเขาเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมือเปล่าเนี่ยก็บาดเจ็บนะคะ เพราะว่าปลายหนามเขาแหลมคมมาก แล้วมันปลายเขาเล็กค่ะ เขาก็สามารถที่จะทิ่มตำเราได้ค่อนข้างง่าย ใช้ที่คีบสวมถุงมือก็ปลอดภัยทั้งหนามแล้วก็ปลอดภัยทั้งน้ำยางนะคะ น้ำยางเนี่ยคือเขาก็มีพิษอ่อนๆของเขา คือถ้าเกิดเข้าตา หรือว่าโดนผิวหนังที่บอบบางเนี่ยก็อาจจะเกิดการระคายเคืองตา ถ้าเข้าปริมาณเยอะก็อาจจะทำให้ตาบอดได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานกับพวกยูโฟเบียที่เขามีน้ำยางพวกนี้เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาด พี่มุกเคยนะตัดพวกยูโฟเบียแลคเทียเงี้ย แล้วเราก็ทำนู่นทำนี่ต่อแล้วก็ลืมไป เอามือมาลูบหน้าเนี่ยแสบเลยนะคะ คือแสบไปเป็นแบบหลายชั่วโมงอะ คือเรารู้สึกเลยว่าโอ๊ยมือเราที่แบบไม่ได้สัมผัสโดยตรงด้วยนะ แค่แบบเราก็ใส่ถุงมืออย่างเงี้ย แต่แบบพอเราไปโดนเนี่ยแสบเลยค่ะ ก็ฝากให้ระมัดระวังกันด้วยเวลาทำงานกับพวกเจ้ายูโฟเบียนะคะ ยังไงเขาก็มีพิษ ก็ฟังไว้ใช่ว่านะคะ <laughs> เนี่ยดูสิ โอ้โห ต้นนี้ เริ่มไม่ถูกเลยจะแงะตรงไหนก่อนดีนี่ เอากรรไกรลงไปตัดเลยค่ะ แน่นมากเลย เอาออกให้หมด ไม่งั้นคุณน้องตรงกลางเขาไม่โตค่ะ สำหรับท่านที่ชอบฟอร์มกอ ก็ปล่อยให้เขาเป็นกอแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดชอบฟอร์มกอนะ วิธีก็คือตัดต้นกลางออก ต้นแม่ต้นข้างบนออก ให้เจ้าหน่อรอบๆเนี่ยเขาโตขึ้นมาก็เป็นฟอร์มกอสวย พี่มุกก็เคยมีทำคลิปตัด แล้วก็ทำเป็นฟอร์มกอไว้ให้ดูแล้วด้วย ต้นข้างๆรอบๆลูกๆเขาเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นกอสวยค่ะ ฟอร์มกอก็สวย หรือว่าจะเลี้ยงเป็นแท่งเดี่ยวๆใหญ่ๆก็สวย มีทุกแบบเลยสายพันธุ์นี้ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างปลูกง่าย นี่นะคะที่ได้มาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะมีน้ำยางสีขาวๆติดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง นี่อ่ะตัดอีกนิดหน่อยยังไม่เสร็จ เอาให้เกลี้ยงค่ะ ไหนๆก็ตัดแล้ว เพราะว่านี่ก็คือไม่ได้แบบมาทำอะไรเขาตรงนี้เป็น 5-6 เดือนแล้วค่ะ ปล่อยเขาโตได้ที่วันนี้ก็ <laughs> ฤกษ์งามยามดี เด็ดหน่อ เยอะเลยค่ะ โอเค นี่ก็ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เนี่ยนี่ก็ 50-60 เดี๋ยวเราจะล้างค่ะเนี่ย น้ำยางติดนะ สังเกตไหมคะเนี่ยค่ะ เขาจะมีเส้นๆ เส้นๆ ก็คือที่พี่มุกบอกค่ะ เป็นท่ออาหารท่อน้ำเลี้ยงที่เขาเชื่อมต่อกัน แล้วถ้าเกิดเราเด็ดใช้ปลิดออกมาอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเขาจะขาดออกมาอย่างเงี้ย แล้วว่าอีกหน่อยเขาก็จะแห้งแล้วอาจจะเป็นแบบเป็นเน่าแล้วก็มีผลต่อลำต้น เราก็ต้องตัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการล้างน้ำยางออก เนี่ยค่ะ ต้องล้างออกให้หมดเลย เพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาพอไปปักชำก็จะไม่สวยงาม อันนี้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีผลกับการเจริญเติบโตอะไร แล้วก็หน่อที่ตัดมาเนี่ยคือแผลด้วยแผลเขาไม่ได้ใหญ่มาก เราก็ไม่ต้องไปทาปูนแดงหรืออะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็วางผึ่งเอาไว้สัก วันสองวัน ให้ แผลเขาแห้งสนิทดี นะคะ เราวางไว้ที่ร่มระบายอากาศนะคะ แล้วก็ล้างให้ทั่วเลย เขย่าเขย่านิดนึง รุนแรงได้ค่ะ คือพอใส่ถุงมือปุ๊บเนี่ยก็ปลอดภัยเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีตะกร้าอย่างเงี้ยมันก็จะง่าย ใส่ตะกร้าเสร็จแล้วก็จับล้างเลย ตะกร้านี่สารพัดประโยชน์มากเลยนะ <laughs> ทั้งร่อนดิน ทั้งเอามาใส่หน่อใส่อะไรเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัดไม่ถึงเท่าไหร่ ไม่ถึง10นาทีค่ะ ได้มา50หน่อ เต็มกระถางค่ะ แล้วก็ค่อนข้างล้างค่ะ สำหรับวันนี้ก็ให้ชม แค่นี้ก่อนนะคะ ก็มีคำถามสงสัยอะไรก็ตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำวิธีการปลูกปักชำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาวางผึ่งไว้บนโต๊ะใต้ระเบียงนะคะ ให้อากาศถ่ายเท จุดประสงค์ก็คือให้แผลแห้ง ให้หน่อที่ตัดมาแห้งทั้งหมดนะคะ ก็วางไว้สัก 2-3 วัน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ พาทุกๆคนไปปักชำนะคะ ปลูกกัน อันนี้ก็คือต้นแม่ที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เขาก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็หวังว่าคงจะ <laughs> เพลิดเพลินค่ะ ฝากตามไปดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ อีก 2-3 วัน จะมีคลิปเกี่ยวกับการปลูกตามมาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ